สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาอัปเดต อินทผลัม วี สามสอง อ่า อัปเดตอินทผลัม วี สามสอง อ่า วันนี้เขา ได้แทงจันทร์ออกมาแล้ว พันธุ์ วี สามสอง ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ มีลูกใหญ่ สีแดง สวย กินอร่อย แทงจันทร์ออกมานี่เป็นตัวผู้นะครับ เนี่ยจันทร์นี้เป็นตัวผู้ ทั้งหมดมีสองจันทร์ สามจันทร์ทั้งหมดมีสามจันทร์หนึ่งสอง แล้วก็ด้านนู้น ด้านนู้นอีกจันทร์หนึ่ง อ่า เขามาถ่ายทำนี่ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้า เนี่ยที่ยี่สิบเก้า อินทผลัม วี สามสิบสอง ของ อ่าต้นพันธุ์เนี่ยเป็นของอาจารย์วิทูล อ่าต้นพันธุ์เป็นของอาจารย์วิทูล ที่ อาจารย์วิทูลได้นำมาจากประเทศอินเดีย และ เอาเมล็ดพันธุ์มา ขายให้กับ สมาชิก ที่ต้องการเพาะปลูกเพาะเมล็ด ผมเป็นคนหนึ่งที่ ที่เป็น ลูกค้าของอาจารย์วิทูลได้ซื้อเม็ดมาประมาณ สามสิบเม็ด ปลูกไว้ นี่เป็นต้นแรกของของสวน ของสวนบุญยนุชที่ออกออกจันทร์มาเป็นตัวผู้นะครับผมจันทร์ตัวผู้ อ่า วี สามสอง เป็นตัวผู้ นี่นะครับ คาดว่าประมาณ อันนี้มันมันมันปลายเดือนมกรา กลางเดือนกุมภาน่าจะเห็น จันทร์ตัวเมีย ได้หลายสิบต้น หรืออย่างน้อยก็ประมาณ แปด แปดถึงเก้าต้นของตัวเมียเราจะถ่ายให้ดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ต้น นี่ครับ นี่ครับ วี สามสอง นี่ครับผม อ่าที่เห็นเห็นนี่ครับผม ยาวไปถึงนู่นเลยครับ อินทผลัม วี สามสอง ของอาจารย์วิทูล ต้นพันธุ์มาจากอาจารย์วิทูลนะต้นพันธุ์จากอาจารย์วิทูลเนี่ยฮะ อ่า ปีนี้ก็ได้แทงจันทร์ เป็นปีแรกตัวผู้เป็นตัวผู้นะครับผมนี่ครับเป็นตัวผู้ นี่ฮะ อ่า วี สามสอง ถ้ายังไง ก็ถ้าจันทร์ตัวเมียออกมาก็ผมจะได้อัปเดต ให้กับเพื่อนๆได้ได้ดูอีกครั้งนึงนะครับ อ่านี่ครับ สวัสดีครับ